สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าปู่นะครับเชฟยันนะครับ ผมทนายนิทัศน์นะครับ ผม ก็ได้มาทำกิจกรรมนะครับที่ วัดกกตูมนะครับ มีการแจก เงินรางวัลแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คือแจกเงินรางวัลคือแจกทุนการศึกษานะครับ กับเด็กๆนะครับ แล้วก็ให้กับผู้ป่วยติดเตียงด้วย นะครับ
น้องสาวของผมขอนะครับจะ ได้ต่อไป นะครับ ขอไปหาแล้วนะครับเด้อครับผมอาต่อมาครับนางคำพาลายาต นายคำพาลายาต แล้วก็นางอุ่นอ้วนวังมาด้วยครับผม
นางอุ่น
นางอุ่นนะครับผม
มีคนมารับไหมนางอุ่นมารับแทนเด้อนางอุ่นมีแล้วเจ้า
ครับผม
นางอุ่นมากกอก
นายคำพาลายาตเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้วเหรอ เพื่อนที่บ้าน อ๋อ อ๋อครับผมก็มารับแทนนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ นางอุ่นนะครับผมอ้วนวังครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
รับแทนแล้วบอก เมียแม่มาเมีย
ครับนี่ก็ชาวบ้านก็มานั่งรอนะครับผม
มีใครรับแทนบ้างครับนางอุ่นครับนางนางอุ่น อ่ะเจ้าน้องสาวรับแทนครับผมรับแทนเนาะ ครับผม
อุ่นเรานี่แหละเป็น แม่เท่าแม่สมบัตินะ
โอ้นี่บ่นางอุ่นอ้วนวังเนี่ย
ค่ะอ้วน
ยายอุ่นนี่นะ
ค่ะ
โอ้ยายอุ่นเพิ่นรับแทนเจ้าเหรอเด้อ
ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มา
ครับผม อ่าต่อไปนะครับผู้สูงอายุนะครับเนาะนางลิงเชื้อคมตาครับผมเรียนเชิญครับ
ลิงลิง เก้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ป้าโทเก้าสิบปีท่านผู้ชมเอ้ยให้เพิ่นมาเบื้องหน้าใน ยังได้บ่ยังได้บ่
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินค่ะ
ยังไม่ยังนั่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 งนี่แหละครับผม
ครับเจ้าปู่ก็เอาไปให้ถึงที่เลยนะครับ
อืมเป็นภาพที่น่ารักมากครับท่านผู้ชมเจ้าปู่เดินไปหาเลยครับท่านผู้ชมเดินไปหาเลยขอให้อายุ
สาธุด้วยครับสาธุด้วยครับ คุณยายแกอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วเอฟ
สองร้อยสามร้อยปีท่านผู้ใหญ่เด้อ
ซี นะครับ
เก้าสิบหกอยู่พอแห้ง
สิพอจังไหนเอาอีกเอาอีก
เจ้าก็ยังบ่ให้แม่เจ้าตาย
โอ้ ไอ้บ่อัน
อยู่ ลงในคลิปก็แม่เอ้ยอย่าตายนะสองเรื่อง
นางก้านอยู่ไหมครับนางก้าน
นางการไม่ยากค่อยนี่ล่ะ
ไม่ยา
นางการยา
มามานางก้านมาครับนางก้าน
แม่นายสุนทรพ่อสุนทรละแม่
นางก้านนางวาสนาหลาโพด้วยนะครับนางวาสนาหลาโพ
โอ้ก็เป็นผู้
มาเลยมาเลย
สูงอายุนะ
นะครับเจ้าปู่บริการถึงที่ครับเดลิเวอรี่ครับท่านผู้ชมเดลิเวอรี่
นะครับ
อ่า
เก้าสิบกว่าเหมือนกันย่า เมื่อนี่ก็เห็น
ท่านผู้ชมอยู่ในช่องข่าวเจี๊ยบยันก็อาจจะไม่เห็น เจ้าปู่นะครับตอนไปเดลิเวอรี่นะครับดูในช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องครับที่เขาถ่ายอยู่สามารถดูได้ทุกมุมทุกช็อตนะครับเนาะ นางวัฒนาอยู่ไทยครับ
วาสนามาพี่
นั่นบอกอ๋อวัฒนาก็ ถ้าเธอพอเธอก็รออยู่ตรงนั้นแหละเจ้าปู่ไปหาครับเดี๋ยวเจ้าปู่ไปหานะครับนะ ครับผม แล้วก็นางอ้น
อุ่น
อุ่นสะดือยังเจอนี่
อุ่นมามา
นางอุ่นมามาครับมาเร็วมาเร็วเจ้าปู่มาตรงนี้ได้ก่อนครับเรียนเชิญครับผม
มาได้อยู่ดอกนะอุดมสมบูรณ์
ครับอ่าเอาเอาเฉพาะที่อ่าสูงอายุเยอะๆเนาะเดี๋ยวเจ้าปู่เดินไปนะครับเนาะ นางอุ่นเสือคนแข็งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายนางอาจนางอาจเสือคนแข็งตามมานะครับตามมาอย่าพ้นที่ตกก่อนเร็ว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 โอ้เพิ่นเพิ่นยางไม่ค่อยไหว
นางอาจเชื่อคนแข็ง นางอาจ
ครับ นางสีคำนางถินมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลย
ตามนาง นางศิลอัตนาคมาอยู่บ่
โอ้ยนางถินก็เอ่อเดลิเวอรี่ครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับเจ้าปู่
นางศิลอัตนาคแม่นางรับแทนเด้อ
Channel นะครับท่านผู้ชมนอกจาก เจ้าปู่นะครับจะทำเสื้อ ขายนะครับทั้งขายทั้งแจกเจ้าปู่วันนี้มาแจกเงินด้วยครับท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือให้เจ้าปู่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะนี่ ของนาง
อันนางถินมาเนี่ย
ค่ะนางศิลอัตนาคต่อไปก็เป็น
ผมมาที่เอิญซื้อเจ้าให้เจ้าได้สองรอบไหม
อ๋อ ซื้อ
นางพุย
คุยนางคุยนางคุย
สุพรรณครับผม นางพุยนางก้อนนางทองมีมาเลยครับตามมาเลยกับคนที่ตก
นางกรนางกร
นางก้อน
มามามาเนี่ย
ครับผม
นางกรไหนละบอกจะเอามาลูกอันนี้ก็
นางบานเชื้อคมตามาครับนางบานนางบานนางบางตามมาเลยครับ
นั่งนั่งก็ได้ขยายว่าต้องลุกนั่งนั่ง เน็ตตาม เน็ตตาม
อันนี้อันนี้ยังยังครับ
นางบางได้มาแล้วบ่นางบางนะ
ไม่ยังจะซื้อยัง
ได้แล้วบ่อ้าวฝันลูก
นางบาง นางบางกับนางบานนี่คนละคนกันป่ะนี่
คนละคนนี้นางบานอันนี้นางบาง
นางบานได้หรือยังครับ
ได้แล้วอันนี้ยังค่ะ
เดี๋ยวแต่นางบาง โอ้ยบางสมซื่อเหลือนะเจ้าน้องไม่ยังเนาะคนน้อยๆนะครับเนาะอยู่ที่แม่ครับเนาะอ่ะเหมือนแม่ผมนะแม่ผมตัวน้อยๆครับ
โอ้ยไป ฟัง นี่เราไปหาเก็บมะกระบก
โอ้ยเสนอยังแก่เท่าวันนี้ไปยัง
หลายคนนี่
โอ้
เก็บมะกระบกไม่ใช่คนแก่นะไปเก็บมะกระบก
เออปีหน้าผมจะมาเจ้าหาผมให้หาไปได้หลายเด้อผมจะไปขายครับผมโอ้ครับผม ความมีแห่งเจ้าห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายนะญาติเขาญาติเจ้าบ้านเขาครับผม
ยายนี่ก็ไปหามะกระบอกทั้งหลายยายนี่ใช่
ครับผม ครับผมเอ้ยน่ารักนะครับนางบางครับต่อไปนางเล็บตามครับผม
ตาม
นายายทาน
ยายทานยายทานได้ไหมบอก
ยายทานยายคำแพงมาตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลย
ยายคำแพง มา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 รับแทน ยายทาน
ยายทานนะครับเป็นญาติของยายทานครับมายายทานหลาโพนะครับท่านผู้ชม
มาไม่ได้นะ ไม่สบาย
เอ่อแล้วก็คำแพงครับผมลำแพงเจ้าคมตานะครับเนาะแล้วก็นางดิน
ฮะ
นางดินนางเดิน
นางเดิน
นางเดิน โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ถ้าถ้านางไม่เดินจะจะมาได้ยังไง
มันดำดินมา
<laughs>
เจ้าก็ได้เนาะโอ้นี่คือมุก
ไม่มุกครับผมอ่านหนังสือยากครับอานางนางทองศรีมาเลยครับเจ้ากรมตาแล้วก็นางบัวผันศรีพยอมครับผมเชิญเชิญครับ พ่อใหญ่แดงคำแดงมาน้ำพ่อใหญ่คำแดงที่ไหน
นาละนางรำเหรอ
เออมารับแทนนะครับเนาะครับผม ครับผม ชมอยู่ทางบ้านนะครับชมช่องเจ้าปู่ช่องก๊อกก๊อกนิวเชฟยานมาแล้วแล้วก็ทุกทุกช่องนะครับแล้วก็ จอห์นแฟมิลี่เนาะอย่าลืมกดไลค์ ให้ทุกทุกช่องนะครับเด้อมืออื่นเจ้าจะจะเห็นคลิปพวกผมอีกนะครับนะ กดไม่เป็นก็ถามลูกถามหลานนะครับท่านผู้ชม
ช่วยกดหน่อยเด้อ
ต่อไปนะครับ นางทิไรรักษ์นะครับ
ที่ไรรักชัยเทพ
ชัยเทพนะครับผม
ที่ไรรักชัยเทพบ้านกกอก
ทิไรรักชัยเทพนะครับนางกลมนะครับนางกลมมาเลยนางซ้าย
นางซ้ายเหล่าสุวรรณ
นางซ้ายนางซ้ายเหล่าสุวรรณ นางกลมใช่ไหมเนี่ยครับนางกลม ทิไรรักษ์ด้วยครับผมเข้ามาเข้ามาแทนนะครับเนาะครับผม แล้วก็นางซ้าย นางซ้ายครับผมเอามารับแทนนะครับท่านผู้ชมมารับแทนอืม
สาววันสาววันกกอก
ครับผม ต่อไปนางเวเงินงามครับผมนางเวเงินงาม นายกองนายกอง นางเวนายกองครับ โมเดอร์โมเดอร์
อายายายวีก็มาเหรอ ยายวียายวีแม่ค้าตลาดกกอก
นายกอง
กองปูฝ้ายนางกอง
ครับ
นางกองปูฝ้ายเป็นเพิ่ม
ครับ
ขอบคุณมากที่ให้แสงสำหรับช่องน้อยๆอย่างก๊อกก๊อกนิว
นางกองผูฝ้ายไปซิเลอร์ไปซิเลอร์มาครับมานะมามา
เออ อ่ะไปถึงที่เลยครับ
เจ้าปู่บริการทุกระดับประทับใจนะครับบริการถึงที่นะครับนะนางอุดรนางอาจมาเลยครับนางอุดรนางอาจ นางอุดรนางอาจ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โปรดติดต่ออีกครั้ง
มารับแทนง่ายๆ ไม่เหมือนรับ
อ่ามารับแทนกันครับมารับแทน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไปรับเงิน
ครับผม
หกร้อยบาทประจำเดือนนะ
ครับนางอาจนางอาจที่ไหน
ต้องมีบัตรประชาชนนะครับ
รับแทน
สองคนใช่ไหม
นางอุดร อุดรด้วยนะครับเนาะ
อ่าออกสื่อใครเป็นเจ้าของชื่อ ใครรับไปแทนก็มาตามเอาตามนั้นนะครับ
เออไป
รวยๆเฮงๆสวัสดีครับ
เหลือแต่นางรำ
ครับผมอ่ายอมจากนางรำนะครับเนาะ อันนี้ถือไป อ่ะต่อไปเป็นนางรำนะครับท่านผู้ชมนางรำเสด็จยังแจหมดเด้อ
ยัง
ครับผมอ่าเอาแม่ครูสมจิตไปที่หลังเอาบ่าวภูมิครับบ่าวภูมิบ่าวภูมิมาครับบ่าวภูมิ
สวัสดีครับก๊อฟก๊อฟนิวนะครับ
เอานางรำคือมี
นี่
ที่วัดบ้านกก
บ่าวภูมิผู้ชายบ่
ชายไม่มาไปดำนาเพราะว่าไม่มีคนดำ
ตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัด
อ่าบ่าวภูมิ
นิโก้ครับยิ้มหน่อยครับ
ไปรับแทนครับ
นี่
ปู่ชาโล
ออกช่องแมงกะบี้ต้องยิ้มนะ
ใช่
ห้ามบึ้งห้ามบึ้ง <laughs> อีกแล้วผมผมไม่ซอง
ส่องพระนะเนี่ยดูดู ส่องพระอยู่ส่องพระ
ผมไม่ซอง อ่ะขอบคุณเมโกะ
อ่าอันนี้แม่คุณสมจิต
เรามาทำบุญ
ครับ
รับแทนบ่าวภู
นะ
ฮะ
นะครับผม
เรามาทำบุญ
<laughs>
ครับผมแล้วก็อ่าให้แม่คุณสมจิตไปเลยครับนางรำเหมือนกัน
ธนทัศน์ครับยิ้มหน่อยครับนี่นะครับผม
ครับ อย่าเพิ่ง ให้เจ้าไปก่อน
ก็มาร่วมกิจกรรมดีๆเนาะ นะครับที่วัดกกตูมนะครับ
ครับผมกับแม่คุณสมจิต
เอ๊
ต่อไปแม่กุ้งแม่กองแม่กั้งแม่ปุ้ยมาครับผม
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับเรียงมาเลยแม่สี แม่น้ำค้างแม่พูดผู้ใดเนี่ยใส่สูทเสียมาโลดครับมาโลด
ตอนนี้คือเชฟยาเนี่ยเขาแจกนางรำก่อน
ครับผม
นะครับ
นี่ก็คือนางรำนะครับมามาเลยครับมาต่อแถวครับต่อแถวมาเลยเรียงมาเลยครับเรียงมาเลย
ไป ดูดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นางรำสิบเจ็ดชีวิตนะครับวันนี้นางรำจะรำเพลงอะไรเราจะทำเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมนะครับได้ยินข่าวว่าเขาจะรำสองเพลงครับรำตากแดดใช่ไหม เจ้าสีรำตากแดดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
แป้งที่ไหลออก
เขาบอกว่าทาแป้งรอเจ้าปู่จนแป้งหลุดมาแล้วเจ้าปู่ก็ไม่มาสักทีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเนาะแสดงยังแก้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นนางรำ
เอ๊ เจ้าปู่แจก ให้ นางรำทุกคน
รับเงินก่อนลำนะคะ
บ้านกกตูมมีกกอกกกอะไรปนมาด้วยไหม
รับเงินก่อนจะลำ ก็กกตูมล้วน
ครับผม กกตูมล้วนนะครับท่านผู้ชม
กับเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ
จะเหลืออยู่ที่ยังไม่มาก็คือนางสาวแดง
ครับ
แม่คูณ
อ่า
ครับผม
แล้วก็
ครับผม
ยังสาม
ถ้าถ้านางรำนะครับหรือว่าท่านผู้ใดที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับถ้าถ้าถ้าดูช่อง YouTube ได้นะพวกเราจะมาอีกนะครับกดติดตามพวกเราพวกเราจะมาอีก
เหลืออยู่สองคนนี่นี่นี่สาวแดงกับแม่คูณมีท่านใดมันบอก สาวแดงกับแม่คูณเนาะ
นอกจากทำบุญแล้วนะครับ
ครับวันนี้นอกจากจะมีการรำเสร็จหรือว่ารำอยู่นะครับมีรถอ่าก๋วยเตี๋ยวไอศครีมนะครับโอ้ยแมงกะบี้ฟรีมผมตกใจคุณเลย
<laughs> ตกใจผมเหรอ
คุณส่องใกล้ผมผมหน้าเหี่ยวนะ
<laughs>
ก็จะมีแจกอ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็น้ำดื่ม
เออ เออ อ่า
แล้วก็ไอศครีมนะครับให้กับอ่า
เอ
อ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องบองโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเข้ามาชมหรือว่าอ่าเด็กๆคุณครูนะครับเอามาเก็บให้เด็กๆได้ถ้ามันไม่ละลายนะครับถ้ามันละลายไม่ได้ก็เอาแม่บ้านบ่าวหอมสวัสดีครับผม
โอ้โห นะฮะ อ่า อืม ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูก๋วยเตี๋ยวกันนะทุกคนนะ
โอ้ ยจะมาที่ยังไหนเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ผมต้องตื่นเช้า
นะครับผม
อืม
ฮึบฮึบฮึบ ครับเดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับเขาแจกก๋วยเตี๋ยวกัน นะครับ นี่นะครับ
อันนี้คือ อ๋อ เดี๋ยวน้ำไอศครีมท่านผู้ชมเห็นบนหน้าจอนี้ก็คือรายได้ไม่ใช่รายได้จำนวนคน
ทั้งหมดมันร้อยห้าสิบเท่าไหร่ร้อยห้าสิบกว่า นะครับผม
เอาเลยเอาเลยเจ้าคนละถุง
ก็
เอาแล้วบอลนะเย็น อันนี้นะ และไม่สองชุดตาเวก
เอาเลยจ้าหยิบเอาเลย
อืม
ไปเฮอตาเวกกับอัน
น้ำน้ำผมนะอย่าลืมเอาน้ำนะ
อ๋อมีน้ำด้วยนะทุกคนนะนะครับ ได้ครบกันไหม นะครับ
ไอ้ของเล็กน้อยน่ะซื้อถังหนูไปแล้ว
ปานิ่วเอาถุงเสื้อนั้นเอาน้ำ
อย่าลืมเอาน้ำนะ
อ่าเจอแม่ดานะครับจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับแล้วเหรอเอาก๋วยเตี๋ยวไปยัง
อุ้ยไม่ค่ะ เพราะว่ามีกับข้าวมาจากวัดแล้วค่ะ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณครับ
เพราะว่ามาลงวัดตั้งแต่เช้า
ครับ
น้ำอย่าลืมเอาน้ำเด้อเอาน้ำพร้อม
ไหนเนาะไอติม เอาไอติมอยู่นี่เอาแมงขอไอติมหน่อยนะฮะ โอ้ยเอาอะไรดี เอานี้ละกันทุกคนนะครับกินไอติมละกัน นะครับ อ่ากินไอติมด้วยกันทุกคนนะครับนี่ เอออือหือนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะทุกคนนะที่แบบว่า เป็นกิจกรรมบุญอ่ะนะครับ มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับผม อืม
แม่มาแม่อันนี้
อ่ะนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไอติมนะฮะเดี๋ยวผมแกะก่อน นะผมยังไม่กินอะไรเลยนะครับผมมา กินไอติมก่อนนี่ครับทุกคน ไอติมนะฮะ อืม ไอติมผม ทุกคนโห นะครับ อืม โอ้ย สุดยอดครับ อือหือ เอาครับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคน นะครับ อ้าว นางรำก็จะรำนะครับนะนางรำก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวนะครับเอาไปก่อนนะครับทุกคน นะครับ
มาเอาเลยแม่
เอามาก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> อืม ทั้งหมดนะเท่าไหร่นะร้อยร้อยห้าสิบชุดนะครับอุ้ยคนดังมา
ติมกินติม
หากินติมเหรอครับนี่ครับผมนะฮะคุณเมโกะจะกินไอติมนะฮะ ตามติดเลยนะผมเนี่ย
อันนี้อะไรไลฟ์สดเหรอ
<laughs> คลิปครับผมคลิปนะ แมงพี่เก็บคลิปเอา
เดียวหมดนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคุณเมโกะจะชอบกินไอติมอะไรฮะ
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
มีไหม อันนั้นมีช็อกโกแลต
อ่ะทุกคนครับร้อนๆงี้กินไอติมกัน นะครับผม
สงสัยต้องเป็นสตรอเบอรี่ไหม
มานะครับไงคุณเมโกะหันหน้ามาหาผมก่อนผมทำปกก่อนนะครับ อืมโอเคหนึ่งสองสามโชว์ไอติมมา นี่หนึ่งสองสามโอเคครับผม นะครับ อ่ะ ก็ไอติมนะทุกคนนะ อืม
น้ำในมือนะบ่น่ะน่ะน่ะนางกระปอดอยู่น่ะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
น่ะน่ะแม่มือละมามือน่ะ
เอาไปเอาทางนึงไปลูกเล็กน้อยแล้วค่ะ
อืม
มันได้ไม่ได้
แป๊ะนึง
เอาเนี่ย
เอาเอาไปทิ้งจะบอกเออจะการน้องใช่ไหม
เดี๋ยวมันเหลือเด้อกันกินเด้อ
อ่ะเฮ้ยจันเรื่องเฮ้ยอ่ะ เตี๋ยวน่ะ เอาไปอยู่ในถุงนี่เอ้า มาเอาเลยนี่เฮ้ยอันอันพออันพออีหอมได้สั้น
ผมจะเอาไปทิ้งครับ
น้ำก็แจ้งยิ้มมาเลยน้ำน่ะ
นะคุณป้าก็ได้อ่าก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับผม ครับผม <laughs> เดินเดินเดินได้ไหมเนี่ยอ๋อใช้ใช้นี่เอา นะครับใช้ตัวช่วยช่วยเดินเอานะครับ
เอามาเฮ้ยจอยจอยเธอเอ็ดกิน
อ่ะถ้างั้นก็แมงขอถุงหนึ่งเพราะยังไม่กินข้าวเลยนะครับมีตัวนี้กับไอ้ไอ้นี่เหรอครับใช่ไหมแค่นี้ก็ครบแล้วใช่ไหม
เสื้อติมแพะ
โอเค
ไอ้ที่มีนี่
นะขอบคุณนะครับผมก็เอาไปกินมื้อกลางวันนะครับเพราะผมยังไม่กินข้าวมาเลย นะครับ
แกงย่างที่เด้อจะบาน
ก็ขอบคุณในสิ่งที่ดีๆนะครับผมหวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะมีประโยชน์แล้วก็ ได้บุญกันทั่วหน้านะทุกคนเนาะ
จ้า
นะครับผมอ่า
บุญทุกหน้า
อ่า <laughs> นะครับ
ก็ได้
ขอบคุณครับยามรองก็ให้ไอติมอันหนึ่ง
เอาไปให้ยายเว
อ่าพี่พิมพ์นะครับเอาก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มามาทีหลังมารับให้ยายเวมาทีหลัง
ครับผมอ่าให้ยายเวนะครับให้ยายเวเอาไอติมไปด้วย นะฮะเอาไอติมไปด้วยเอาก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะครับ อ่า ตุ้มตามกินไอติมยัง อ่ายังยิ้มยิ้มอยู่ตุ้มตามยังยิ้มอยู่นะฮะ <laughs> แล้วผมเอาก๋วยเตี๋ยวไปกินนะครับผมยังไม่กินข้าวนะครับ อืม นี่นะครับก็อยู่เนี่ย อืม
นี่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 
อ่ะนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็ถือว่ามีความสุขนะ ก็ได้มาเจอช่อง YouTube หลายๆช่องแล้วก็ มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนะครับ พรุ่งนี้นะครับไป โรงเรียนบ้านจำปาดงแมงกะบี้อยากไปนะ นะครับเดี๋ยวผมจะต้องหารถไปให้ได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ